ไม่ต้องถาม
ของงวดที่แล้วได้หลายติ
ได้60,000กว่าได้60,000กว่า
ได้60,000กว่า
ครับสาม
เลข
894 894
894
ตื่นขึ้นมาเพิ่นว่าย่าจังได๋ข่อยมาฝันว่าตำรวจจับเพิ่นว่า เออแล้วข่อยเขียนเลขไว้บ่เพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้894เพิ่นว่า
894
เด้ออันเด้อเจ้าเด้อมองที่โทมองที่ทอง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อะอุอิอะอุอะอะอะ
ชัดๆเด้อ
อะอุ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 อะอะอุอุอุไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามนะว่าคืออะไร ไม่ต้องถาม
บอกเองบอก
ดูให้ดี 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 แม่อันเถอะแม่ มั่นใจไหม มั่นใจไหม ดูให้เห็น ดูให้เห็นมาขออะไรขอเบอร์ ขอหวย ขอหวยใช่ไหม
ครับ
นี่อาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ตัวอะไร เห็นไหม เอาให้แม่นๆนะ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 สี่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 เด้อสี่ขึ้นก่อน
สี่มาแล้ว
สี่มาแล้วนะตัวหนึ่ง
สี่ครับสี่มาแล้ว
สี่มาแล้วไม่ให้นะสองตัว
ชมจากประเทศนอร์เวย์
สี่มาแล้ว
นอร์เวย์ขอบคุณครับสี่มาแล้วครับ
สี่มาแล้วครับสี่มาแล้ว
สี่นะเอาสี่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 แล้วสี่เจ็ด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 
เจ็ด
เจ็ดฟังให้ดี
ครับ
เจ็ด
สี่แล้วก็เจ็ด
4 7แล้วนะ
ครับ
1 4 7 1
471
4 7 1 4 7 1
โอ้ย
4 7 1นะ
ครับ
4 7 1มาไหมมา มาไหมมาไหม
มาไหมเนาะ
มาไหมถ้าบอกก็ให้มานะ
ครับ
ครับ
จริงๆอย่าโกหกนะโกหกไม่ได้ไม่เชื่อ
ครับ
อย่าดูถูกนะอย่าดูถูกยายตรงนี้นะ
ครับ
ยายก็ให้หวยแม่นนะ
ครับ ไม่
ครับ
ครับ
แม่นนะแม่นนะอย่าโกหกนะโกหกไม่ได้
ไม่ครับ ไม่ดูถูกครับ
โกหกไม่ได้
ผมนับถือครับ
นี่ถ้าจะเอาขึ้น472ก็ได้ลูก
คืออะไร
472 แม่นแม่นเลย472
472
472 472 71เอาทิ้ง เอา72 472 472 472 472พอแล้ว
471 472
นี่เมื่อไรจะได้บ้านให้ดู
นี่กันแหละครับรางวัล
เฮ้ย
มันยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงอะไร
มันยังไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง
หวยก็ให้แล้ว โอ้ย
มันแพงดินก็แพง
เนี่ยพูดไปเรื่อยๆเจ้าของเนี่ย
ครับเอาทำจริงๆว่า
4-5 หมื่นแล้วก็ไม่ยอมทำให้
มันไม่พอครับอีกก็
มันยังไม่พอ
เว้ย
แพง
เดี๋ยวขออีก
ครับ
ขอแล้วให้แล้ว
ครับ
ให้แล้ว
อิฐก็แพงปูนก็แพง
อุ้ยมันไม่แพงหรอก มันไม่แพงมันไม่แพงถ้าจะทำ
ไหนจะได้บ้านมาอีกโอ้แพงปู
ฝนตกรู้ไหมฝนตกเปียกรู้ไหม
ครับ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 
ฝนตกเปียกถ้าเองไม่ทำให้กูเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะเดินไม่ได้นะ
โอ
มึงจะเดินไม่ได้เนาะ
้เป็นไร
เห็นไหมเล่นกับใครไม่เล่น
เฮ็ดให้อยู่เฮ็ดให้อยู่
มาเล่นกับใครมาเล่น เล่นกับปู่กับย่า
เออ
เล่นไม่ได้นะ
มันไม่ได้หรอกมาขอ
ขอแม่นๆขอแม่นๆ
พูดไม่มีความจริงพูดไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
พูดไม่เป็นความจริงเลย
โอ้จริง
พูดอะไรไม่เป็นความจริงอย่าโกหก
ว่าจะเอาทางมาลำมาเล่นอยู่ได้นี่
เราจะมาลำมาเล่นอยู่
บ้าน
ครับ
มันไม่ใหญ่ไม่โต
โอ้
ถ้าได้บ้านผมจะเอามาลำมาเลย
โอ
อย่า
ทำ
้
คุย
บ้าน
ครับ
จะทำให้อย่างใหญ่มโหฬารเลยแหละ
จะทำให้ใหญ่ๆเลย
อย่าคุยอย่าคุยอย่าคุยไม่เชื่อ
ครับ เอาผมนี่พูดจริงครับ
เชื่อไม่เชื่อ
แม่
ย่าปู
อย่าโกหกนะอย่าโกหกนะ
ครับครับครับ
ไม่ยอมนะไม่ยอมนะพูดแล้วนะ
ครับ จะพูดแล้วต้องทำ
โทษโทษ
พูดแล้วต้องทำถ้าไม่ทำไม่ได้
ครับ
นี่พอแล้วหรือยัง จะเอาอีกไหม
สองตัว
4
471
ไม่เอาไม่เอา 472
471 เอา 7472
จะเอา 472
472
แล้วเลขสองตัวล่ะครับ
สองตัว
ครับผม
โอ้ยสองตัวสองตัวก็38ไง
38 ไง
แต่
38ดู เป๊ะเป๊ะ
โอ้ ง่ายเลย
เป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเลย
โอ้ปูนี่ง่ายเนาะปู
เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละจะได้เงิน
รอเอาตัวนี้เลยจะได้เงิน
โอ้ย
ออกแน่นอนออกแน่นอนไหม
ออกแน่นอน แน่นอนนอนแน่แน่นอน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 นี่เอาน้ำมากินหน่อยสิ
471 กับ 38
น้ำ
น้ำนี้ไม่กินนะ
471 472ไม่กินน้ำนี้
แม่
จะถึง
น้ำนี้ไม่กินนะ
แต่ดูเถอะ
มาแล้วก็ไม่เอาน้ำมา
โอ้มันเผาครับ
มันเผาจังไหนเยอะ
471 472กับ38เด้อ
อุ้ยคนเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ
ยายบุญต้นกระบอกยักษ์เด้อ
อุ้ย
471 472
เชะเชะเลยเชะเชะเชะเลยเชะเชะเชะเลยจะกินหรือไม่กินจะกินหรือไม่กินน้ำเนี่ยจะกินหรือไม่กิน
สาธุสาธุพิมพ์สาธุสาธุนะครับเดี๋ยวสรุปเลขอีกครั้งหนึ่งนะ
คอแห้งคอแห้งคอแห้งนะคอแห้งนะไม่ใช่คอไม่แห้ง
ครับ
เอ้ยนอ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 ช่างหยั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 ง ยัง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 
ยังยังยังอีกเนาะ
โอ้ยังยังอีล่างล่างมันคืออะไรลูกเขาบอกอะไรเมื่อตะกี้
83
83อีกแล้วบอก
38
38
38โอ้โห38 37 38 37ด้วยนะ37ด้วยนะลูกนะ
เอา 37ด้วยนิดนึง
38 37โอ้ยมาเร็วๆหน่อยน้ำเดี๋ยวออกนะเดี๋ยวออกนะเดี๋ยวออกนะ
น้ำเร็วๆหน่อยน้ำ
เหนื่อยมัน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 นี่น้ำยังไม่ไปยังไม่ถึงเลยนู้
37 38ครับ
ตรงนี้แต่ก่อน เขาเอาไอ้คนโบราณมาฝังไว้ตรงนี้
อะไรใหญ่
คนสมัยโบราณปู่ย่าตายายของเขา เขาเอามาฝังตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางไง
อืม
ครับ
เขาเกิดโดนก็เกิดนานแล้วแกเสียชีวิตแกก็เอามาฝังตรงนี้
อืม
เลยก็อยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ผุดไปไม่ได้ไปเกิด
ครับ
ครับ
เป็นเจ้าปู่ เจ้าย่าอยู่ที่นี่ สมัยแต่นู้น โบราณสมัยปู่ย่าตายาย โอ้ยขลังนะเนี่ยถ้าทำไม่ถูกเนี่ยเอาจริงๆนะ
ครับ
นี่เขามาดีเขามาดีเขาไม่ได้มา ร้าย
ขอให้ออกจริงๆเถอะจ้า
ออกจริงๆออกจริงๆออกจริงๆไหมออกจริงๆไหมถามหน่อยนะออกจริงๆไหมโอ้ย ออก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 แน่นอนออกแน่นอนออกแน่นอน
ออกแน่นอนออกแน่นอนเนาะ
ออกแน่นอนออกจริงๆออกจริงๆมีเงินซื้อไหม
ครับ สาธุขอให้ออก
หาเงินซื้อไหม
472แล้วก็37 38 472แล้วก็37 38
ครับ ทีแรกแกให้471เนาะต่อมาก็ให้อีกตัว472
อืม ครับ
37 38 ตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวสรุปตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งเด้ออยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
อยู่ด้วยกันดูด้วยกันให้จบคลิปเด้อ
จาก ยายบุญ
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้นะครับ
เร็วๆน้ำเร็วๆร้อน
งวดที่แล้วสามตัวตรง เจ้าของบ้านเพิ่น
มันเหนื่อยนะ
เมื่อยแล่นจนเมื่อยล่ะ
นะคะงวดที่แล้วได้6
ฝ้าวแห้ง
เร็วๆเร็วๆยะแม่บอกก็เร็วๆ
อ้าวเนี่ยครับ
แล้วเอาน้ำมาแล้วก็เอาหมากเอาพลูมาด้วยจะกินให้ดู
เทศ
ครับ
เอา
โอ้ยทำไม
เป็นหมาก
บ่วันบ่ทันแล้ว
ขวดใหญ่แท้ขวดใหญ่ให้ดกเอาเลยบ่
มาพูดไหมพูดนะ ตาลูกคนอ่ะ
บัดทีนี้
เอา
ดกเลย
ดกเลยเอาดำเลย
เอา
ดำเลยครับ
ยังไง
ให้ซ้ำนี่บ่ครับให้ซ้ำนี่เนาะ
เดินตรงนี้
จะเอาทำไหนอีก
อ่ะซ้ำนี่ล่ะ
ทำนี่ก็ทำนี่
ครับ
ขอให้มีเงินซื้อ
ขอให้มีเงินซื้อ
ครับ
471บ่แม่นเพิ่นว่าให้ได้472แล้วก็ 38 37อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งนี่
เอาคำเดียวเลยนะ
เอาตัวเดียวเลยเน้นๆเลย
แล้วก็ให้เน้นให้แล้ว72ไง
472
ไอ้ตัวหนึ่งเอาทิ้ง
เอา471ทิ้งบ่ได้บ่
ทิม
โอ้ย
เออทิ้งเลย
เสียทิมได้อยู่บ่
อันนี้แล้วแต่นะ
ครับ
ถ้าชอบก็เอา
เล็กล่างเหรอ
ไม่ชอบก็แล้วแต่
แฟนทองแล้วจะมาให้เอาทิมตรงไหน
มันมาแล้วเนาะ
เฮ้ยที่ได้เคี่ยวบ่มาก
471 472 3
ได้เคี่ยวบ่บ่ต้อง
8 37
เคี่ยวไหมเคี่ยวไหม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ